ด่วนรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียไฟเขียวถล่มโดรนสหรัฐและนาโต้ป่วนไครเมีย ระทึกเครื่องบิน Su สามสิบห้า ดวล เอ็ม คิว เก้า Reaper สหรัฐสนั่น จากที่มีการรายงานค่ะ รัสเซียมีการโจมตีโดรนสหรัฐตกที่เหนือทะเลดำ ก่อนที่จะปรากฏถึงเครื่องบินสอดแนมพร้อมทั้งเครื่องบินของอังกฤษมายังพื้นที่ ซึ่งก็มีการจับตาอย่างใกล้ชิดว่ารัสเซียจะมีมาตรการอะไรตอบโต้หรือไม่ล่าสุดข่าววันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเว็บไซต์ท็อปวอลมีการออกมาเปิดเผยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อังเดรเบลูชอฟ มีการสั่งให้เสนาธิการกองทัพรัสเซียดำเนินการตอบสนองทันทีต่อการบินตรวจการของสหรัฐด้วยโดรนเหนือทะเลดำในบริเวณคาบสมุทรไครเมียตามข้อความของกระทรวงกลาโหมระบุว่าเมื่อไม่นานมานี้กองทัพได้มีการบันทึกการบินตรวจการและกำหนดเป้าหมายขีปนาวุธยูเครนที่จัดหาโดยชาติตะวันตกรวมถึงเรือไร้คนขับและโดรน ยู เอ วี ของอเมริกาค่ะมุ่งเป้าไปที่อาวุธที่มีความแม่นยำสูงในโรงงานของรัสเซียซึ่งบ่งชี้ถึงการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นของสหรัฐอเมริกาและนาโตในความขัดแย้งทางฝั่งยูเครนเที่ยวบินของโดรนอเมริกันเพิ่มโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุกับเครื่องบินรัสเซียหรือเครื่องบินลำอื่นของกองกำลังการบินและอวกาศรัสเซียได้อย่างมากสิ่งนี้จะเพิ่มความเสี่ยงค่ะต่อการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างพันธมิตรและรัสเซียในกรณีของเหตุการณ์ดังกล่าวประเทศนาโตจะต้องรับผิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหพันธรัฐรัสเซียอังเดรเบรุชอฟมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ทั่วไปของกองทัพสหพันธรัฐรัสเซียใช้มาตรการตอบสนองต่อการยั่วยุโดยทันทีทั้งนี้ค่ะเห็นได้ชัดเจนว่านักบินรัสเซียได้รับไฟเขียวให้ดำเนินการบางอย่างต่อโดรนเชิงยุทธศาสตร์ของอเมริกาและได้มีการมอบความรับผิดชอบในเรื่องนี้ให้กับนาโต้ล่วงหน้าแล้วขณะที่ในวันเดียวกันค่ะท็อปวอยังมีการเปิดเผยถึงสถานการณ์ของรัสเซียต่อสหรัฐอีกว่ารองหัวหน้าศูนย์รัสเซียเพื่อการปรองดองของฝ่ายที่ทำสงครามพลตรียูริโปปอฟระบุโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper ของสหรัฐเข้าใกล้เครื่องบินรบของรัสเซียอย่างอันตรายขณะกำลังปฏิบัติภารกิจรบในน่านฟ้าของซีเรียตามรายงานค่ะมีการเปิดเผยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนช่วงเช้าเครื่องบินรบ Su สามสิบห้า ของรัสเซียกำลังทำการบินตามปกติเหนือจังหวัดฮอมของซีเรียเมื่อโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper ของสหรัฐเข้ามาใกล้เครื่องบินอย่างอันตรายนักบินชาวรัสเซียพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการชนโดยบังคับเครื่องบินไปด้านข้าง ซี พี วี เอส มีการกล่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีถึง สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเหนือหมู่บ้านเอสคูเนกจังหวัดฮอมที่ซีเรียที่ระดับความสูง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน เมตรได้เกิดการเข้าใกล้ที่อันตรายโดยยานบินไร้คนขับ เอ็ม คิว เก้า Reaper ของสหรัฐซึ่งเข้าไปใกล้กับเครื่องบิน Su สาม สิบห้า ของกองกำลังอวกาศรัสเซีย ซึ่งกำลังทำการบินตามแผนในน่านฟ้าของซีเรีย อย่างไรก็ตามค่ะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อเร็วๆนี้จำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินและโดรนที่เรียกว่าแนวร่วมอเมริกันเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นักบินรบชาวอเมริกันยังมีการเริ่มใช้อาวุธมากขึ้น และชี้ไปที่เครื่องบินของรัสเซีย ขณะเข้าใกล้ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา นักบินกองทัพอากาศสหรัฐได้เปิดการใช้งานระบบอาวุธสองครั้ง เมื่อเข้าใกล้เครื่องบินปฏิบัติการยุทธวิธีของรัสเซีย การบินที่ทำการบินตามกำหนดในน่านฟ้าของซีเรีย